สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษครับ รายการออกอากาศเป็นประจำทุกวันจันทร์และวันพุธเวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา30 นาทีทางคลื่นวิทยุ FM 107.25 MHz สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยนเรศวรครับ วันนี้พบกับผม มานะเติมใจ อาจารย์ประจำภาควิชาภาษาอังกฤษ คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวรรับหน้าที่ดำเนินรายการครับ คุณผู้ฟังทุกท่านครับ เมื่อไม่กี่วันมานี้เอง เราก็เพิ่งผ่านเทศกาล Halloween ซึ่งเชื่อว่าเทศกาลนี้ครับเป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดีทั้งในประเทศไทย แล้วก็ประเทศต่างๆทั่วโลก เพราะว่าเป็นเทศกาลที่มีทั้งความสนุกสนาน ความน่ารัก แล้วก็ความหลอนๆนิดๆในเวลาเดียวกันครับ วัน Halloween ครับที่หลายๆ คนมักจะเรียกกันว่าวันปล่อยผี แต่ทราบไหมครับว่าจริงๆ แล้ว Halloween ไม่ได้เป็นแค่วันแต่งกายเป็นผี หรือว่าวันหลอกเด็กให้กินขนมเท่านั้น เทศกาลนี้ครับมีประวัติความเป็นมาอันยาวนาน แล้วก็มีความหมายอันลึกซึ้งมากกว่านั้นเยอะเลยครับ แล้วก็เป็นที่มาของเรื่องราวในวันนี้ครับ Halloween คืนแห่งเรื่องเล่าความเชื่อและภาษาอังกฤษครับ จุดเริ่มต้นของ Halloween The Origins of Halloween ย้อนกลับไปครับเมื่อประมาณ 2,000 กว่าปีที่แล้ว มีชนชาวเคลติก หรือเราอาจจะเรียกว่าเคลติกหรือว่าเซลติกก็ได้นะครับ ซึ่งในภาษาไทยเราจะเรียกว่าชาวเคลต์หรือว่าชาวเซลต์ก็ได้ครับ ในที่นี้ผมจะเรียกว่าชาวเคลต์นะครับ ชาวเคลต์คือกลุ่มชาติพันธุ์ยุโรปโบราณครับ ที่ตั้งถิ่นฐานกระจายอยู่ทั่วไปในทวีปยุโรป แล้วก็ต่อมาครับ ชาวเคลต์จำนวนหนึ่งครับได้อพยพมาตั้งถิ่นฐาน มาตั้งรกรากอย่างหลาย ๆ ประเทศ อย่างในประเทศไอร์แลนด์ แล้วก็ในเกาะอังกฤษครับ ซึ่งในที่นี้ก็รวมถึงประเทศเวลส์ สกอตแลนด์ แล้วก็อังกฤษตอนเหนือด้วย ซึ่งชาวเคลต์ครับเขาจะจัดเทศกาลที่มีชื่อว่าซาวิน ซึ่งเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองสิ้นสุดฤดูเก็บเกี่ยว แล้วก็ย่างเข้าสู่ฤดูหนาวครับ แล้วก็เทศกาลที่ว่านี้ครับซาวินจะจัดขึ้นในวันแรกของเดือนพฤศจิกายน นั่นก็คือวันที่ 1 พฤศจิกายนครับ ชาวเคลต์ครับเขามีความเชื่อว่าในคืนวันที่ 31 ตุลาคม ซึ่งเป็นคืนที่เส้นแบ่งระหว่างโลกของคนเป็นกับโลกของคนตาย เส้นแบ่งนี้จะบางมากๆ จนดวงวิญญาณครับสามารถที่จะเดินทางข้ามไปมาระหว่างโลกทั้งสองใบนี้ได้ ฟังดูหลอนนิดๆดีใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในคืนนั้นเองครับ ชาวเคลต์ก็จะก่อกองไฟ จุดคบเพลิง แล้วก็แต่งกายเป็นผี เพื่อหลอกวิญญาณร้ายต่างๆ ไม่ให้มาทำอันตราย หรือว่ามาหลอกหลอนพวกเขาได้ครับ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือ They dressed up as ghosts to blend in so the spirits wouldn't recognize them. พวกเขาก็จะแต่งกายเป็นผีครับเพื่อให้กลมกลืนกับวิญญาณต่างๆ แล้วก็จะได้ไม่ถูกจับได้ว่าตนเองนั้นเป็นคนจริงๆครับ ตรงนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นครับของความเชื่อเกี่ยวกับ Halloween แล้วก็เกี่ยวกับฤดูการเก็บเกี่ยวต่างๆ ได้ผ่านพ้นไป แล้วก็ย่างเข้าสู่ฤดูหนาว ก็มีการเฉลิมฉลองกันครับ คราวนี้ครับจากความเชื่อดั้งเดิมของชาวเคลต์มาสู่ศาสนาคริสต์ From ancient beliefs to Christianity ต่อมาครับเมื่อศาสนาคริสต์เข้ามามีบทบาทในยุโรปครับ ทางศาสนาจักรจึงเปลี่ยนความหมายของวันนั้นใหม่ครับ โดยที่วันที่ 1 พฤศจิกายนครับถูกกำหนดให้เป็นวันนักบุญทั้งหลาย หรือชื่อในภาษาอังกฤษก็คือ All Saints Day คำว่า Saints ก็แปลว่านักบุญนะครับ All Saints Day ก็คือวันแห่งนักบุญทั้งหลาย แล้วก็คืนก่อนหน้านั้นครับ ซึ่งก็คือคืนวันที่ 31 ตุลาคม ก็ถูกเรียกว่า All Hallows Eve All Hallows Eve ซึ่งแปลตรงตัวก็คือคืนก่อนวันนักบุญทั้งหลายครับ นั่นก็คือคืนวันที่ 31 ตุลาคม เป็นประจำทุกปีครับ ซึ่งภายหลังครับ พอชื่อของ All Hallows Eve พูดเร็วๆ ต่อๆกันมา ก็เลยเกิดการกลายเสียง แล้วก็กลายการสะกดครับเป็น Halloween ในที่สุดครับ ดังนั้นจริงๆแล้วคำว่า Halloween แปลว่าคืนก่อนวันนักบุญทั้งหลายครับ แล้วก็ไม่ได้แปลว่าวันผีหลอกอย่างที่หลายๆ คนอาจจะเข้าใจกันนะครับ แล้วฟักทองแกะสลักมาจากไหนล่ะ The origin of the Halloween pumpkins พอพูดถึงวัน Halloween ครับ เชื่อว่าทุกคนก็คงจะคุ้นภาพนี้กันเป็นอย่างดีแน่เลยครับ นั่นก็คือภาพของฟักทองสีส้มสีเหลืองแกะสลักเป็นหน้าผี แล้วก็มีแสงเทียนอยู่ข้างในครับ หรือที่เราเรียกชื่อฟักทองแกะสลักนี้ครับว่า Jack O' Lantern ซึ่งคำว่า Jack O' Lantern ครับ ถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษครับ จะแปลว่า Jack of the Lantern Jack of the Lantern หรือว่าแจ็คผู้ถือโคมไฟครับคำว่าแจ็คก็คือชื่อคนครับ ชื่อว่าแจ็ค แล้วก็คำว่า lantern แปลว่าตะเกียงไฟหรือแปลว่าโคมไฟก็ได้ครับ ซึ่งฟักทองแกะสลักที่ว่านี้ครับ มีชื่อเรียกว่า Jack o' Lantern ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่นิยมใช้ตกแต่งในช่วงเทศกาล Halloween ครับ แล้วก็มีที่มาจากตำนานพื้นบ้านของชาวไอริชหรือว่าไอร์แลนด์ครับ เกี่ยวกับชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแจ็ค ตามตำนานแล้วครับ เขาบอกว่าแจ็คนั้นเป็นคนเจ้าเล่ห์เพทุบาย แล้วก็โกหกหลอกลวงทั้งมนุษย์แล้วก็ภูตผีปีศาจครับ แล้วแจ็คก็ให้สัญญาไปหลอกปีศาจครับ จนปีศาจเขาให้สัญญาว่าจะไม่เอาวิญญาณของเขาไปลงนรกด้วย คราวนี้ครับพอแจ็คตายไป ปรากฏว่าวิญญาณของแจ็คก็ไม่ได้ขึ้นสวรรค์ ขณะเดียวกันวิญญาณของแจ็คก็ไม่ได้ลงนรกด้วย เรียกได้ว่าจะขึ้นสวรรค์ก็ไม่ได้ จะลงนรกก็ไม่ได้ครับ วิญญาณของแจ็คก็เลยต้องร่อนเร่พเนจรอยู่ในความมืดมิด แล้วก็ถือโคมไฟเล็กๆ ที่ทำจากหัวผักกาด turnip เป็นแสงสว่างส่องนำทางกับตัวเขาเองครับ ต่อมาครับชาวไอริชที่อพยพไปประเทศอเมริกาครับเขาก็ได้นำความเชื่อแล้วก็ธรรมเนียมการแกะสลักในตอนนั้นนะครับก็คือการแกะสลักหัวผักกาด ในวัน Halloween ไปยังสหรัฐอเมริกาด้วยครับแต่พอไปถึงสหรัฐอเมริกาครับชาวไอริชที่ไปตั้งรกรากที่อเมริกาในตอนนั้นครับเขาก็พบว่าที่อเมริกาเนี่ยมีฟักทองเยอะแยะมากมายเลยแล้วก็ฟักทองก็ยังมีขนาดใหญ่ด้วยแล้วก็สามารถที่จะแกะสลักฟักทองได้ง่ายกว่าแกะสลักหัวผักกาดซะอีก อีกทั้งครับฟักทองก็ยังมีสีสันที่สวยงามกว่าหัวผักกาด turnip ด้วยครับ ชาวไอริชในตอนนั้นเขาก็เลยเปลี่ยนธรรมเนียมการแกะสลักหัวผักกาดมาเปลี่ยนมาเป็นการแกะสลักฟักทองแทนครับ ขอพูดถึงหัวผักกาด turnip สักเล็กน้อยครับตรงนี้ถ้าเราดูจากรูปร่างหรือว่ารูปทรงหรือว่าสีต่างๆแล้วนะครับหัวผักกาดเนี่ยก็จะมีลักษณะสีขาวแล้วก็มีหัวกลมๆแล้วก็อยู่ใต้ดินแล้วก็มีใบยื่นออกมาพ้นดินแบบนี้นะครับถ้าเป็นทางบ้านเราเนี่ยอาจจะมองว่ามีลักษณะคล้ายกับหัวไชเท้ามากกว่าก็ได้นะครับแต่ตรงนี้ในภาษาอังกฤษเขาก็จะเรียกกันว่า turnip ซึ่งก็คือหัวผักกาด turnip นะครับตรงนี้ครับจากในอดีตที่มีการแกะสลักหัวผักกาดเนี่ยแล้วก็พบว่ามันแกะได้ยากแล้วก็สีขาวซีดๆด้วยพอชาวไอริชอพยพไปอยู่อเมริกาปุ๊บไปเจอฟักทองสีสันสวยงามขนาดใหญ่แล้วแกะสลักได้ง่ายกว่าด้วยครับเขาก็เลยเปลี่ยนไปเป็นการแกะสลักฟักทองแทนแล้วก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของ Halloween ในที่สุดครับซึ่งการแกะสลักฟักทองที่ว่านี้ครับสะท้อนถึงการหยุดยั้งความชั่วร้ายของจิตวิญญาณของภูตผีปีศาจต่างๆแล้วก็เพื่อเป็นการส่งผลบุญให้แก่ญาติหรือว่าบรรพบุรุษผู้ล่วงลับแล้วก็สื่อถึงพิธีทางศาสนาในขณะนั้นด้วยครับ และนี่แหละครับการแกะสลักฟักทองก็เป็นจุดเริ่มต้นของ Jack o' Lantern ก็คือ Jack of the Lantern หรือว่าแจ็คผู้ถือตะเกียงโคมไฟในยามมืดมิดครับ ในประโยคภาษาอังกฤษครับเขาจะพูดว่า The pumpkin became the symbol of Halloween, bright, warm and little spooky. ฟักทองจึงได้กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของ Halloween มีทั้งความสว่าง ความอบอุ่น แล้วก็ความหลอนนิดๆด้วย เมื่อพูดถึงเทศกาล Halloween แล้วครับ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่พูดถึงกิจกรรมที่สนุกสนานแล้วก็น่าตื่นตาตื่นใจ เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์ของเทศกาล Halloween กันเลยทีเดียวครับ นั่นก็คือกิจกรรมที่มีชื่อว่า Trick or Treat Trick or Treat กิจกรรมนี้ครับเป็นกิจกรรมที่โด่งดังที่สุดเลยสำหรับเทศกาล Halloween แล้วก็โดยเฉพาะสำหรับเด็กๆครับนั่นก็คือ Trick or Treat เรามาดูความหมายกันก่อนนะครับคำว่า trick เป็นคำกริยาครับถ้าแปลตรงตัวแปลว่าหลอกครับ trick ก็แปลว่าหลอก อีกคำหนึ่งครับคำว่า treat treat แปลตรงตัวแปลว่าเลี้ยงครับ เพราะฉะนั้นครับกิจกรรม Trick or Treat แปลตรงตัวก็แปลว่า หลอกหรือเลี้ยง แปลเหมือนภาษาไทยเลยใช่ไหมฮะ Trick or Treat หลอกหรือเลี้ยง มีการสัมผัสเสียงกันด้วยนะครับ ในช่วงเทศกาลวัน Halloween ครับ เด็กๆก็จะแต่งกายแต่งตัวชุดแฟนซี เป็นผีเป็นแม่มดพ่อมดอะไรต่างๆ แล้วก็พากันออกเดินไปเคาะประตูตามบ้านของเพื่อนบ้านในละแวกใกล้เคียงครับ พอไปเคาะประตูปุ๊บเจ้าของบ้านก็เปิดประตูออกมา เด็กๆก็จะพูดกันว่า trick or treat หรือว่าจะหลอกหรือจะเลี้ยงครับ ถ้าเจ้าของบ้านเขาเลือกว่า trick สมมติ trick or treat แล้วเจ้าของบ้านบอกว่า trick แบบนี้ครับแปลว่าเจ้าของบ้านจะให้หลอกใช่ไหมครับ เด็กๆที่แต่งกายเป็นผีก็จะหลอกเป็นผี หรือว่าแกล้งจนเจ้าของบ้านกลัวไปเลยทีเดียวครับ แล้วก็สุดท้ายเจ้าของบ้าน ก็จะยอมยกขนมให้ในที่สุดครับ ตรงกันข้ามครับ ถ้าเกิดว่าเด็กๆถามว่า trick or treat แล้วเจ้าของบ้านบอกว่า treat ก็คือให้เลี้ยงใช่ไหมฮะเด็กๆก็จะไม่แกล้งหลอกเป็นผี แล้วก็เจ้าของบ้านนั้นก็จะมอบขนมให้กับเด็กๆเหล่านั้นครับ ซึ่งกิจกรรม trick or treat ที่ว่านี้ครับ นอกจากเป็นกิจกรรมที่แต่งกายเป็นผีสนุกๆแล้วนะครับ ยังเป็นกิจกรรมที่อบอุ่นด้วย เพราะว่าทำให้เพื่อนบ้านในละแวกนั้นได้ทำความรู้จักกัน แล้วก็เป็นการสร้างมนุษยสัมพันธ์ที่ดีในชุมชนในละแวกนั้นครับ ขณะเดียวกันก็ทำให้ทุกคนนั้นยิ้มแย้มมีเสียงหัวเราะ แล้วก็สร้างสัมพันธไมตรีอันดีต่อกันได้ในคราวเดียวกันด้วยครับ เจ้าบ้านบางคนครับที่ยินดีเต็มใจจะร่วมสนุกในวัน Halloween มากๆเลยครับ เขาก็จะประดับตกแต่งบรรยากาศของบ้านให้เข้ากับธีมในวัน Halloween ด้วยครับ โดยที่บ้านบางหลังเนี่ยอาจจะมีการวางฟักทองแกะสลักเอาไว้หน้าบ้าน หรืออาจจะวางขนมไว้ที่หน้าบ้าน ตามทางเดินประดับตกแต่งต่างๆ ไปจนถึงชานบ้านไปจนถึงบันไดที่จะเดินขึ้นไปยังบ้าน บ้านบางแห่งครับอาจจะตกแต่งด้วยตะเกียงหรือว่าโคมไฟ ตรงนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ครับเพื่อเชื้อเชิญให้เด็กๆไปเล่นกิจกรรม Trick or Treat ด้วยกัน สนุกสนานแล้วก็อบอุ่นไปด้วยกันครับ นอกจากกิจกรรม Trick or Treat แล้วนะครับยังมีกิจกรรมอื่นๆที่เป็นที่นิยมมากๆเลยในวัน Halloween Other popular activities อย่างแรกเลยครับ อย่างเช่นกิจกรรม Halloween Costume Party ก็คือการงานปาร์ตี้แต่งแฟนซีครับ ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ก็จะแต่งกันเต็มสุดๆ แต่งกายในธีมวัน Halloween ต่างๆครับ กิจกรรมต่อมาครับ Storytelling Night หรือว่าคืนเล่าเรื่องผีครับ Ghost Stories ซึ่งตรงนี้เรียกว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของบ้านหลาย ๆ หลังเลย โดยเฉพาะในยุโรปครับ ที่คนในบ้านสมาชิกในบ้านญาติพี่น้องจะมานั่งร่วมวงกัน แล้วก็เล่าเรื่องผีกัน เข้ากับบรรยากาศจริง ๆ เลยครับ กิจกรรมอื่น ๆ ครับ อย่างเช่น Haunted House หรือว่าบ้านผีสิงครับ ในที่นี้ก็มีผีแล้วก็จำลองออกมาโผล่ออกมาให้ตกใจกันทุกมุมในบ้านนั้นครับ อีกกิจกรรมหนึ่งครับที่น่าสนใจไม่แพ้กัน แล้วก็เป็นกิจกรรมที่มีทั้งการประกวด แล้วก็มีการแข่งขันด้วยครับ นั่นคือกิจกรรมที่มีชื่อว่า Pumpkin Carving Contest หรือว่าการแข่งขันแกะสลักฟักทองครับ ในที่นี้ครับนอกจากแกะสลักฟักทองแล้วยังมีการแข่งขันพายเรือฟักทองแล้วก็การประกวดฟักทองยักษ์ด้วยครับซึ่งในที่นี้ครับนึกภาพฟักทองที่ต่างประเทศนะครับบางลูกเนี่ยมีขนาดใหญ่มากๆมีน้ำหนักมากถึง200กว่ากิโลจนถึง700กว่ากิโลกรัมกันเลยทีเดียวครับ อย่างในปีนี้ครับ 2025 ที่รัฐออริกอนสหรัฐอเมริกาก็ได้มีการจัดการแข่งขันพายเรือฟักทองครับคุณผู้ฟังลองนึกภาพตามนะครับว่าฟักทองยักษ์ที่มีขนาดหลายร้อยกิโลกรัมแล้วก็มาแข่งขันกันนะครับโดยให้ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยมาแกะมาคว้านเอาเนื้อฟักทองข้างในออกนะครับแล้วก็ให้เหลือแบบเปลือกบางๆที่สุดแล้วก็เอาไปลอยน้ำกลายเป็นเรือครับคนก็เข้าไปอยู่ในเรือฟักทองนั้นแล้วก็แข่งกันพายเรือโดยผู้ชนะการแข่งขันล่าสุดนี้ครับสามารถที่จะพายเรือฟักทองด้วยระยะทางถึงประมาณ400เมตรใช้เวลาประมาณเพียง3นาทีครึ่งเท่านั้นครับนี่คือเป็นฟักทองที่มีขนาดใหญ่มากๆก็มีการประกวดกันด้วยนะครับฟักทองที่ไหนมีขนาดใหญ่มีน้ำหนักเท่าไหร่แล้วก็มีความสวยงามอะไรอย่างไรแล้วก็มาควานฟักทองกลายเป็นเรือฟักทองได้อีกแล้วก็ประดับตกแต่งต่างๆเป็นเรียกได้ว่ากิจกรรมเกี่ยวกับฟักทองเนี่ยไม่ได้แค่การแกะสลักเท่านั้นแล้วก็ไม่ได้เป็นแค่แบบกิจกรรมแบบหลอนๆเท่านั้นครับแต่ยังเป็นการสร้างสังคมสร้างสัมพันธไมตรีที่ดีต่อผู้คนในชุมชนกันด้วยครับ ในประเทศไทยครับแม้ว่า Halloween จะไม่ใช่วัฒนธรรมดั้งเดิมของเราแต่ว่าหลายๆแห่งอย่างโรงเรียนหรือว่าร้านค้าห้างสรรพสินค้าต่างๆก็นิยมจัดธีม Halloween หรือว่า Halloween Party เพื่อสร้างสรรค์บรรยากาศให้ก็เข้ากับเทศกาลอย่างกลมกลืนด้วยเช่นเดียวกันครับ สุดท้ายนี้ครับ Halloween ไม่ได้มีแค่ความหลอนเท่านั้นแต่มันคือเรื่องราวของการเปลี่ยนผ่านฤดูกาลจากปลายฤดูเก็บเกี่ยวสู่ต้นฤดูหนาวจากความเชื่อของผู้คนสู่ศาสนาแล้วก็สู่การสร้างสัมพันธไมตรีอันดีต่อผู้คนในชุมชนครับ วันนี้ครับรายการโลกกว้างกับภาษาอังกฤษได้หมดเวลาลงแล้วผมมานะเติมใจ ขอลาคุณฟังทุกท่านไปก่อนครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ